ไร้ข่าว 19 ปี บ้านไร่อลิศ คริสตัน ห่างจอเจออยู่ชนบท เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวหล่อเท่ในอดีตที่ใครหลายคนรักและชื่นชอบมากในอดีตยุค แปดสิบ นั่นคืออลิศ คริสตัน นักแสดงและนักร้องสาวมาดเท่ในสังกัดนิธิทัศน์โปรโมชั่น โดยเธอมีชื่อจริงว่า ลิลิต คิวตัน ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ทั้งนี้ อลิศ คริสตันโด่งดังจากการเป็นนางแบบและนักแสดงมาก่อน เคยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลตุ๊กตาทองสาขานักแสดงประกอบหญิงยอดเยี่ยม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จากเรื่องแม้เลือกเกิดได้ ผลงานที่มีชื่อเสียงคือเรื่องนางสิงแก้มแดง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่ประกบคู่กับสรพงษ์ชาตรี จารุณีสุขสวัสดิ์ ปิยะตระกูลราช และอัมพาภูสิทธิ์ และยังได้แสดงละครโทรทัศน์เรื่องละครคน คู่กับฉัตรชัยเป่งพาณิชย์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ จากนั้นได้เซ็นสัญญาเป็นนักร้องในสังกัดนิธิทัศน์โปรโมชั่น ออกอัลบั้มแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ใช้ชื่อว่าบอกมาเลยนะ นำเสนอในภาพลักษณ์ของสาวห้าว ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมาก และผลิตผลงานอัลบั้มชุดที่สองในปีถัดมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ชื่อว่าหุ่นไล่กา มีเพลงดังคือหุ่นไล่กา จนได้รับรางวัลสีสันอวอร์ดครั้งที่สอง สาขาศิลปินหญิงยอดเยี่ยม หลังจากนั้นได้ออกอัลบั้มชุดสุดท้ายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ชื่อชุดท้าทาย หลังจากนั้นเธอเองก็ได้หายหน้าจากวงการบันเทิงไปนานมาก โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมภาพและชีวิตปัจจุบันของเธอที่ต้องบอกเลยว่าเรียบง่ายและสมถะมากๆเลย ทั้งนี้เธอเองมีโอกาสออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการดัง พร้อมเผยเส้นทางในวงการบันเทิงที่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ซึ่งแฟนๆก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย พร้อมทั้งเผยว่าเธอนั้นหลังจากอัลบั้มที่สาม เธอก็หมดสัญญากับนิธิทัศน์ และออกไปจากวงการเป็นเวลาสิบกว่าปี และกลับมามีผลงานแสดงละครหลายเรื่อง เช่น กระต่ายในเงาจันทร์ นางโชและอีกมากมาย ปัจจุบันได้ทุ่มเทชีวิตให้กับน้องหมาน้องแมวจร และใช้ชีวิตที่เรียบง่ายกับธรรมชาติที่บ้านไร่ปราจีนบุรีอีกด้วย สมถะมากๆเลยทีเดียว โดยทางด้านผลงานละครของเธอนั้นก็มีมากมายอาทิ ตี๋ใหญ่ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ช่องห้า แม่น้ำ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ช่องห้า แม่เอิบ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ช่องห้า ละครคน สองพันห้าร้อยสามสิบ ช่องสาม กิ่งกาหลง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ช่องห้า กว่าจะถึงท่าพระจันทร์ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ช่องเก้า และนางโช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ช่องน้อยสี ทั้งนี้หากใครคิดถึงและเป็นแฟนคลับของเธอ ก็สามารถไปติดตามชีวิตของเธอกันได้ที่ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเธอกันได้เลย